อันนี้เราก็จะมีสายนะคะ สายที่ได้มาเขาก็จะให้มาแค่นี้ ก็คือถ้ามีแกนมันจะแพงกว่านี้ อันนี้นลินเปลี่ยนเป็น สายที่สามและสาม สามและสี่ละ ก่อนอื่นเลยเราก็ หมุนตัวนี้ออกมา หมุนย้อนเข็มนาฬิกาเอาออกมา น็อตก็จะออกมานะคะ ข้างหนึ่ง อุ้ยกระเด็น อันนี้นะคะ แล้วก็หมุนนี่น็อตตัวนี้ออกมา ที่มาเปลี่ยนข้างนี้ก่อนไม่ใช่อะไรนะ เพราะเมื่อกี้ขยับขยับแล้วแบบ ประมาณว่าแบบยังดึงออกมาไม่ได้ อันนี้นะเสร็จแล้ว อันนี้เป็นตัวที่มันล็อกไว้นะคะ คราวนี้เนี่ย ครั้งที่แล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้ อ๋อ นี่ เอาตัวนี้นะคะ ดันเข้าไปในช่องที่เราน็อตออกมา ดันเข้าไปแกนฝั่งนี้มันก็จะออก อันนี้คือแกนที่ต้องเก็บไว้ให้ดีๆ เพราะว่าถ้าเกิดซื้อใหม่มันจะแพง เราสามารถถอดสายออกได้เลย เดี๋ยวเปลี่ยนข้างนี้ก่อนแล้วกันจะได้ไม่งง จากนั้นเราก็ใส่สายใหม่เข้าไปค่ะ ใส่เข้าเข้าไปปุ๊บ แล้วก็ใช้เจ้าแกนตัวนี้ ใส่เข้าไปแทน เดิม ดันเข้ามาให้สุด สุดเท่าที่มันสุดได้ ก็คือใช้ตัวนี้กดได้ให้มันสุด แล้วก็ หลังจากนั้นก็ใส่น็อตฝั่งนี้เข้าไปค่ะ จำไม่ได้แต่ด้วยความที่เปลี่ยนเป็นครั้งที่สามให้ลูกก็คือแบบ เออพอได้ <laughs> ไวกว่าเดิม เพราะว่าน้องใช้มาหลายปีแล้ว แล้วก็ส่วนใหญ่สายจะขาดค่ะ ตอนนี้ก็ล็อกให้แน่น ล็อกให้แน่นเหมือนเดิม โอเค เรียบร้อยค่ะ อืม อันนี้ก็เหมือนเดิม ก็พอเอาน็อตตัวนี้ออก ถ้าแนะนำก็คือถอดทีละข้างดีกว่า อย่าถอดมากองอย่างนี้ ถ้ากระเด็นหายแล้วก็ต้องหาซื้ออะไรมาใหม่ นี่ก็เอานี้ดันออกมาปุ๊บ ตัวนี้ก็จะออกมาดึงสายออก อันนี้ใส่สายเข้าไป แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปเหมือนเดิม มันจะมีฝั่งของมันนะคะ ถ้าเกิดใส่แล้วมันยากใส่แล้วมันอะไรคือผิดฝั่งเท่านั้นเอง ทุกอย่างจะมีฝั่งของมัน คือทุกอย่างจะเป็นฝั่งเดิม ไม่ใช่ฝั่งไหนก็ได้นะคะ นี่ก็จะดันเข้าไป ดันเข้าไปปุ๊บก็พอสุดปุ๊บก็เอานี้ช่วยก็ได้ค่ะ อืม ก็จับใส่แล้วก็ดันเข้าไป แล้วก็ตอนนี้ดันเข้าไปให้สุดค่ะ พอสุดปุ๊บก็ใส่น็อตฝั่งนี้เหมือนเดิมค่ะ น็อตก็เอามือหยิบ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 วางเข้าไปได้เลย อ๋อ โอเค นะคะ แค่นี้แล้วก็หมุนกลับเข้าไป ง่ายๆก็ตอนกลับก็หมุนตามเข็มนาฬิกา ตอนถอดแล้วก็ทวนเข็มนาฬิกาแค่นี้ค่ะ